อันนี้เราก็มาตกปลาที่บ่อบัวนะคุณผู้ชม เดี๋ยวดูผลงานกันว่าเราจะได้ปลาไหมบ่อบัวจะมีปลาหรือเปล่า มาแล้วปลาหมอตัวแรกคุณผู้ชม ได้2 แต้มแล้วนะคุณผู้ชมปลานิลตัวหนึ่งปลาหมอตัวหนึ่งถ่ายไม่ทันเมื่อกี้ ดอกหว้ากำลังบานคุณผู้ชม อีกหน่อยก็จะสีม่วงสุกเต็มต้นเลย พี่จอนพามาเก็บมะม่วงกะล่อนคุณผู้ชม ไปบ่ายข้าวเหนียว ปีนี้มะม่วงกะล่อนดกมากเลยคุณผู้ชม กำลังสุกเลย ลูกสุกร่วงเต็มพื้นเลย นึกถึงสมัยเด็กๆ ต้องวิ่งแย่งกันนะคุณผู้ชม โน่นว่ายไปโน่นกลางๆ หมาขี้กระยือลงเล่นน้ำคุณผู้ชม
บ่เที่ยงซะว่าซั่น
นี่ก็แยกกิน
เที่ยงเฮาจึงทอดใส่ตามตัวนี้ไปพอใส่อยู่พอ
กินข้าวเช้าคุณผู้ชม ก็จะมีก้อยไข่มดแดงนะคุณผู้ชม อาหารประจำของเรา แล้วก็นี่คือลาบปลาคุณผู้ชม ก้อยปลา แกงหน่อไม้ แล้วก็ข้าวผัดคุณผู้ชม ส่วนนี้ก็คือผัดกะเพรา มาจากคุณผู้ชมกินข้าวเช้าด้วยกันกับพี่จอน ก็จะมีลุงอู๊ดป้าผ่อง แล้วก็ผู้จัดการริวคุณผู้ชมเซตเดิม เช้านี้ที่ทุ่งนาอากาศดีสูดลมหายใจได้เต็มปอดคุณผู้ชม
นี่เรียกพัดลมมาเรื่องคือ
อาหารก็อร่อย แขนกล้วยปานไว้ให้ลิง
เปิดไปอยู่ตั้งคือ
ผักสดก็เก็บกินเลย
<laughs>